อยู่รอปราสาทหนองหงส์เลยครับ หาดลำนางรอง นี่ครับวันนี้ผมแสดงอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ สนามนี้ครับเขื่อนลำนางรองอันนี้ก็จะเป็นเขื่อนใช่ไหมครับชายแดนอยู่ตรงนี้ครับ ชายแดนอยู่นี่เลย นี่ครับติดเขตตาพระยาครับ อืมครับ แต่ก็คือสิบ่เป็นอหย่างดอกพี่น้อง บ่ต้องกังวลครับ บักลาอวบขึ้นบ่ลาโอ้ตอนนี้หนักเจ็ดสิบห้าครับ แม่นครับผม ผมสิเอาแปดสิบไม่ผม ออกกำลังกายผมออกกำลังกายครับผมบ่ได้บ่ได้อ้วนเด้ต้องมาเจอตัวจริงก่อน ตะวันหนานี่เป็นลักษณะนี้อยู่แล้ว สวัสดีน้องออฟธนากรนะครับพี่ออฟสวัสดีครับผมพี่สุภาพรสวัสดีครับใครที่เข้ามาแล้วกดแชร์กดไลค์นะเดี๋ยวผมก็ขออนุญาต กินข้าวไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยนะครับแล้วก็ แจ้งข่าวไปด้วยนะครับ เราก็สิแต่งหน้าไปน้ำจักหน่อยนะครับ อาหารของผมวันนี้นะครับ คั่วไข่ใส่น้ำปลาร้าและผักชีลาว มื้อเย็นไม่ค่อย หนักเท่าไหร่ครับแต่ว่ามื้อเช้านี้ ไปเจอร้านมื้อเช้านอนอยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยมื้อคืนนี่เรียนอยู่ปทุมราชร้อยเอ็ด และทีนี้ก็มานอนที่พยัคฆภูมิพิสัยเพราะว่าเมื่อไปนอนตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ กลับมานอนที่เดิมนะครับแล้วทีนี้ก็ ไปเจอร้าน ข้าวมันไก่ ไปเจอร้านข้าวมันไก่แบบ หน้าตาชวนกินนะครับน่าอร่อยมากก็เลยแบบสั่งพิเศษ มาพร้อมกับน้ำซุปถ้วยใหญ่ ปรากฏว่าแสบแห้งครับ มื้อเช้านี้ก็นำเมิดจานเลย แล้วทีนี้ก็ พอถึงห้องประมาณเจ็ดโมงครึ่งเพราะจากปทุมรัฐมาที่พยัคฆภูมิพิสัยก็ยี่สิบกว่ากิโลนะครับ ใส่เวลาแป๊บหนึ่งนะครับมากินข้าวกินข้าวประมาณยี่สิบนาทีก็เข้าห้องก็ ประมาณแปดโมงนะครับก็ย่อยประมาณชั่วโมงหนึ่ง จังค่อยนอนได้ ขนาดกินข้าวมื้อละสองมื้อก็ยังสามารถทำน้ำหนักได้ผมเก่งบอก เหมาเหมารอแล้วขอบคุณครับพรุ่งนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ อรดีแบนเต็มวงแล้วก็หมอลำใจเกินร้อยเต็มวง นะครับบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยที่ อำเภอสังขละจังหวัด สุรินทร์นะครับงานของโรงเรียนสังขละแต่ว่าเป็นมาจัดที่สนาม สนามกลางนะครับอำเภอ มาจัดที่สนามกีฬาอำเภอครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาท แล้วว่าวันนี้ใครอยู่แถวนี้นะครับผู้ใดอยู่แถวอำเภอโนนดินแดงอยู่แถวตาพระยา แถวนี้มันจะอยู่ใกล้เขตเดี๋ยวเด้อ มันจะอยู่ใกล้เขตอืม ทีนี้มันจะอยู่ใกล้เขตตาพระยาครับเขตอำเภอตาพระยา นางรอง อืม อืม อยู่ใกล้เขตตาพระยานางรองครับแล้วก็อยู่ใกล้ อำเภอ บ้านกรวดอยู่บ่ไกลจากอำเภอบ้านกรวด นะครับ ไม่ไกลจากอำเภอ นางรอง นะครับ โนนดินแดงละหานทราย อยู่ใกล้ละหานทรายตาพระยาและสระแก้วครับครับผมน้องกี่ตาพระยาโอ้ยพี่น้องมาให้กำลังใจหลายๆเนี่ยด้วยครับ มาด้วยครับ เครื่องดื่มเอาเข้ามาในงานได้ครับผม นี่เดี๋ยวเพลงนี้ เจ้าภาพน่าจะมีเก็บบัตรอยู่ครับผมเป็นบัตรการกุศลทำบุญนะครับ ไม่แพงครับบัตรร้อยกว่าบาทนี่แหละพี่น้องร้อยเศร้า คุ้มครับแสดงเก้าชั่วโมงเลย หมู่ผมแม่กันสามร้อยกว่าคนเนี่ยแลกกับเงินร้อยกว่าบาทของพี่น้องคือสิบ่แพงจนเกินไป มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่จะไปเช็คชื่อในกลุ่มนะผู้ใดว่าท่านได้ซื้อ อันนี้คืออะไรครับผมช่วยเรื่องอะไรบ้างครับ รับประกันตัวจริงหล่อมาก ตัวเล็กๆขอบคุณครับ เมาตลอดบ่มีคนเห็นไหหลานกับบ่อยู่ แม่ทักมาที่เฟซส่วนตัวลูกเลยครับเดี๋ยวผมช่วยจัดการให้ กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ในกลุ่ม หนึ่งพันหกร้อย คน เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนเนอะผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มนี่ บอสคือรอแท้ขอบคุณครับ ให้บายมือเนี่ยเด้อมาเลยครับผมหน้าเวทีครับ ขอเช็คชื่อขอเช็คชื่อนะครับ ป้าบุตรเข้าแล้ว เช็คชื่อแล้วเด้อไปเอิ้นบ้าน เอ บี มาเด้อ เดี๋ยวโปะ โลปุเด้ ป้าหนิงเข้าแล้วพี่บุตรเข้าแล้วแม่ไหมเข้าแล้วพี่ป้าติ๋มขอบคุณป้าติ๋มนะครับ พี่ก้อยเข้าแล้ว พี่อายพี่หน่อยพี่ต้นหอมแม่ชนัญญา แม่สิรินพี่สิรินภาครับคุณกัญญาบ่าวนนท์เข้าแล้วเรียบร้อย อันนี้คือรายชื่อที่เข้าแล้วนะฮะโอ้พี่ต้นอ้อแบบสนับสนุนตลอดเลยขอบพระคุณนะครับ ใครที่อ่าโอนแล้วแต่ยังส่งสลิปแล้วแอดมินยังไม่ตอบทักไปที่เฟซส่วนตัวผมได้เลยเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มนะครับ อันนี้คือรายชื่อพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนเราแล้วที่อยู่ในกลุ่ม อืม ยาก้อยขอบคุณนะครับ พี่สาคูไส้หมู พี่พิศลาพี่นก พี่ยนภาแม่ยนภาเป็นหมอแม่ทองเพียร พี่ดวงทิพย์เป็นบ่นี่ครับ ขวัญข้าวเข้าแล้วพี่แม่พี่เค้กแม่สิริพร พี่น้อยอ่ะ พี่กิ่งแม่สมปดีเอออันนี้แม่ผมทั้งศรีสะเกษ บอกใครผ่านแม่สมจิต เข้าตลอดเลยขอบคุณครับพี่ปานีพี่น้ำตาลเข้าแล้วนี่คือ แต่ละคนส่วนมากก็จะมาคอมเมนต์เวลาบอยไลฟ์สดตลอดนะแล้วก็จะ ไม่ค่อยพลาดในการแบบสนับสนุนกัน พี่สำรองโอ้นี้ก็สนับสนุนตลอดนะครับเหมือนพี่เขาจะอยู่ต่างประเทศ ถามข่าวบอยตลอดเลยแบบโดยเฉพาะงานที่บอกว่าเรามีปิดวิกครับ ย่านน้องขาดทุน อืมขอบคุณขอบพระคุณหลายๆด้วยครับ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็มีความสุขมากๆกับการแสดงของแอนบอยนะครับแล้วก็เต็มวงใจเกินร้อยพรุ่งนี้ เต็มวงอรดีแบนด์ด้วยนะครับ ถือว่าทุกคนได้ช่วยช่วยเป็นทุนให้บอยในช่วงที่เดือนนี้นะครับงานมันเลื่อนไปเยอะ และทีนี้ผมก็พาลูกน้องมา ปิดวิกเก็บบัตรล้อมสังกะสีนะครับแต่ละพื้นที่แต่ว่าเมื่อคืนก็โชคดีครับอยู่ร้อยเอ็ด ก็ ใช้ได้เลยนะครับอยู่ร้อยเอ็ดพี่น้องอยู่ร้อยเอ็ดกับไม่ให้กำลังใจกันเต็มสนามนะครับก็เก็บบัตรไม่ขาดทุน แต่วันแรกก็เจ็บหน่อย <laughs> วันที่อยู่จักราช แต่ก็นี่แหละครับอย่างน้อยพ่อแม่พี่น้องที่ที่ support เราซื้อบัตรกลุ่มปิดก็ได้หล่อเลี้ยงช่วยกันนะครับเดี๋ยวเดือนนี้ก็ผ่านไปครับเดือนเดือนท่านว่ากับปกติแล้วครับงานเท่ากับเป็นงานเจ้าภาพล้วนๆเลยยาวถึงเดือนมิถุนายนนะฮะก็มีเดือนนี้ด้วยด้วยสถานการณ์นะครับด้วยสถานการณ์ที่ พี่น้อง ปวงชนชาวไทยเฮาที่จะต้อง บางพื้นที่จัดงานไม่ได้เพราะว่าอยู่ในช่วงของการถวายความอาลัย นะครับ ขอบคุณนะครับ ผู้ใดยังบ่ทันได้เข้าบอยล้อกำลังใจอยู่ด้วยครับ ปิดท้ายฉากที่หนึ่ง ด้วยเพลงขอโทษแม่ลูกแพ้รัก เปิดตัวฉากที่สองด้วยเพลงปลายฟ้า ให้ตั้มสุภชัยร้อง หมอลำในฉากนั้นก็เดินออกไปพร้อมกันปกติเหมือนเดิม ยืนยิ้มแย้มแจ่มใสมีท่าทางเล็กน้อย ทีมฟอนเสิร์ฟ อาจจะเปลี่ยนบล็อก หรือ เรียกกันเคลียร์ท่านะครับ เปิดตัวฉากสองก่อนเพลงกาเหว่าเย้ยใจ แล้วก็ตามด้วยเขามีอะไรกันแล้วเหมือนเดิม วันนี้เพิ่มเพิ่ม เพิ่มเพลงตั้มสุภชัยนะครับให้เพิ่นร้องเพลงปลายฟ้า เพลงกำลังดังคือช่วงลำจริงๆแล้วเราจะไม่ค่อยร้องเพลงช้าหรอกครับแต่ว่า แต่ว่ามัน อ่า แต่ว่าถ้าเพลงดังมากเขาก็ต้องร้องตามกระแส นะครับถ้าเพลงไหนดังมีกระแสแบบร้องแล้วคน ร้อง ตามได้ครับ เมจีสวัสดีครับ รอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับ หลายวงมาปรึกษาผมมาแบบ ขายบัตรกลุ่มปิดได้บ่เดี๋ยวนี้คือคือขายยากแท้วงอื่นๆนั่นสินะ ยากก็หาเหตุเพิ่นผมว่า เอ้ยเพิ่นว่าคือขายยากแต่ผมเลยว่าง่ายก็หาเหตุอยู่ผมว่า มันก็มีมือหมานมือบ่หมานเนาะรอบหมานรอบบ่หมาน ยี่สิบอยู่เลิงนกทาใช่ครับมีแอนด้วยนะครับวันที่ยี่สิบ ช่วงนี้ใครอยากซื้อบอสแคร์นะครับเวลามาเบิ่งคอนเสิร์ตใจเกินร้อยต้องมาหลังเวทีครับเพราะว่า ออยไปเก็บบัตร ออยแล้วก็พี่วิทย์ไปเก็บบัตรขายบัตรหน้าเวทีก็เลยไม่ได้เอาบอสแคร์ไม่ได้ตั้งบูธนะครับ แม่ซื้อเมาเมาตั้งแต่มือแรกแล้วครับชอบการแสดงชัยภูมิร้องกับน้องแอนสนุกมากขอบพระคุณนะครับแม่ ภาพประแดงผมจันทร์ขึ้นฮอดนะครับ สิ้นเดือนเจอกันผมขึ้นฮอดเจ้าตลอดแต่เจ้าบ่ขึ้นฮอดผม แชทไปกับบ่อ่าน เจ้านายคือใจดำแท้ บ่เป็นอย่างนี้พี่น้องผมสิ ทักไปยืมเงินเรามาหมุน ยืมเงินเรามาสำรองออกงานช่วงเดือนนี้ เราอ่านแล้วเราบ่ตอบนะ แม่มาตลอดอยู่จ้าแม่ชัญญา อยากบอกว่ามีคุณแม่ท่านหนึ่ง ส่งกำลังใจโอนเงินให้ผมทุกวันเลยวันละร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อย พี่ปลาใสบอกว่าชอบพี่บอยมากติดตามตั้งแต่ ติดตามแต่ยังไม่เคยเห็นตัวจริงครับอ้ายขอบพระคุณครับเดี๋ยวต้องได้เจอกันสักวันนะครับ กลัวใครครับ มาโดนดินแดงทุกปีนะครับบอส ไปแล้วเด้อพะนะ โอ้บ่เบิ่งกันเลยบัดนั้นจับมือกันว่าสิเบิ่งแย่งกัน เมื่อคืนสุดครับครับอ้ายขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันไหมนะครับไอ้พี่น้องปทุมรัฐ เมื่อวันที่ ยี่สิบหรือสิบเก้าหรือยี่สิบนี่แหละผมไป งานงิ้วพยัคฆภูมิพิสัยเบิงฟรีครับสอดแจ้งชมฟรีนะครับ หน้าเวทีวันนี้ พี่น้องกำลังคึกคักครับ มางานแข่งเรือกำลังใส่อย่างไหนได้ลูกโอ้ยบอกกันมาจ้างนะครับแม่ ผู้ใดจ้างไปใส่ไปได้เมดเลยครับขึ้นเขาลงห้วยไกลไกลมองใดทั่วประเทศไทยนี่ไปได้เมดครับ ว่าแต่มาจ้างมองใดไกลก็สิขอค่าน้ำมันเพิ่ม มองใดไกลก็สิราคาจ้างปกติล่ะครับ พี่พิชยาบอกว่าไม่ ไม่ขาดเรียนสักรอบเลยค่ะขอบพระคุณครับ โทรหาพี่เอนะครับ แกรู้จักผู้ใหญ่ บุรีรัมย์เยอะ พี่วิทย์ถ้ามีอะไร พี่วิทย์ยกหูหาพี่เอเผื่อไว้เลยก็ได้ครับ ให้พี่เอฝากผู้ใหญ่ไว้ พี่เอเราที่สุรินทร์นะครับ ยกหูให้แกโทรหาผู้ใหญ่ เผื่อไว้เลยก็ได้ บอกว่าเราแสดงอยู่ในเขตไหน พื้นที่ไหน พี่วิทย์ลองเจรจาดูถ้าเคลียร์ได้ ค่าใช้จ่าย มีเพิ่มถ้าไม่มากเกินไปก็สู้เลย รอหน้าเวทีแล้วค่ะขอบพระคุณครับ เหมาไว้แล้วครับผู้ใดบ่ท่านได้เหมากด ลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ ผมกินขัวไข่ในดอกครับ กินในดอกนี่หมายถึงว่าบ่ได้กินกับข้าว พี่บางออนบอกว่า มันก็แปลกไม่เคยเจอตัวจริงแต่เห็นในไลฟ์ก็รู้สึกผูกพันไปดูวงอื่นก็ไม่เหมือนใจเกินร้อย